วันนี้เรากำลังจะเดินทางไป หาย่าที่สุพรรณนะคะ มี ของไปฝากย่าก็มี กระยาสารทนะคะ กระยาสารทที่ น้องเขาฝากมาให้ จากโคราชใช่ไหมพ่อ กระยาสารทนี่จากโคราช
โคราชคอนบุรี
กระยาสารทที่ทำเอง
คอนบุรี
อำเภอคอนบุรี แล้วก็มีปลาทูนะคะ ตัวใหญ่ๆ ไปให้ย่านะคะ บ้านย่าน้ำท่วม น้ำท่วมซ้ำซากอยู่แล้วนะคะ แต่เราเราจะเดินเข้าไปในนี้นะคะ แล้วก็มีปลาหวานนะคะ ไปฝากย่านะ ย่าชอบกิน ชอบกินกับข้าวต้มปลาหวาน ก็มีปลาอะไรนะ ปลาช่อนทะเลนั่นเอง มีหมูหวานนะคะ ของโปรดย่าชอบกิน หมูหวานเลย หมูหวานนี่ของโปรด แล้วก็มีนี่ขาดไม่ได้เลย ของจะเอาไปแก้บนให้ลูกสาวนะคะ น้องตูนเขา ได้ขอ ตาไว้ว่า ตานี่ก็เป็นตาฤาษีนะคะ ที่บ้านย่าว่า ขอให้ได้กลับไปเรียนต่อที่ประเทศจีนด้วยขนมเปี๊ยะ หกก้อนนะคะ ขนมเปี๊ยะ นี้ก้อนละร้อยยี่สิบบาทนะคะ ลูกบนไว้ว่าหกก้อนใช่ไหม แล้วก็มี แอปเปิ้ล ลูกใหญ่ๆนะคะ ตาฤาษีชอบกินผลไม้ก็คือแอปเปิ้ล ไปถวาย ตอนนี้เรายังไม่ได้ออกจากบ้านนะคะ แปดโมงกว่าแล้ว หยุดตื่นสายแต่หยุดสี่วัน วันนี้เป็นวันครบรอบ วันสวรรคตของ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ วันที่สิบสามตุลาคม เป็นวันที่ชาวไทยเศร้ามากๆเลยนะคะ เราก็จะได้โอกาสไปเยี่ยมย่าด้วยนะคะ นี่คือของ ของนั้นของฝากของกิน แล้วเดี๋ยวจะไปซื้อหมูสดอีกค่ะ เพราะย่าบอกว่า ไม่มีหมูสดกินแล้วนะที่บ้านเอาหมู แต่เป็นธรรมดาอยู่แล้ว ถ้าเราไปบ้านย่าเราต้องซื้อหมูซื้ออะไรไปฝากนะคะ เพราะบ้านย่า ย่าอยู่คนเดียว อยู่ไกลตลาดนิดนึง เป็นบ้านสวนกลางทุ่งนาของเรานั่นเอง ตอนนี้น้ำท่วมแล้ว เราจะต้องเดินเข้าไปกันนะคะ ถึงถึงถึงนี่คือของฝาก อันนี้อร่อยค่ะ ของหวานนั่นนี่อร่อยนะคะ หวานนี่ก็จะมี เขาจะมีอะไรนะ หอมทอดด้วยเขาเรียก อันนี้แค่นี้ก่อน แล้วจะขนเข้าบ้านยังไง ต้องเดินเข้าไปนะพ่อ ของเยอะขนาดนี้ อ่า ก่อนออกเดินทางก็ต้องกินข้าวรองท้องก่อนนะคะ ปลาทูตัวใหญ่มากๆพี่น้อง ตัวละยี่สิบบาทนะคะ เข่งหนึ่งสี่สิบบาทตัวใหญ่ๆ เนื้อแน่นๆ เอาไว้ตำน้ำพริกได้ กินเปล่าๆก็อร่อยค่ะ เป็นปลาทูจืดนะคะ ตัวเบ้อเร่อเลย กินข้าวรองท้องก่อน ไปบ้านย่านะคะ ต้องเดินลุยน้ำ ถือของเข้าไป เยอะมาก เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ ไปบ้านย่ากันดูว่า น้ำจะท่วมเยอะขนาดไหนนะคะ